คุณคิดว่าความรวยเกี่ยวกับดวงหรือไม่ครับ วันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับ ก็รีบกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เตือนทุกๆคลิปของผมนะครับ มันจะขึ้นกระดิ่งคำว่าทั้งหมดหรือว่า all นะครับ ซึ่ง YouTube เนี่ยจะได้เตือนให้คุณมาดูคลิปของผมทุกๆคลิปที่มีเนื้อหาสาระแบบนี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยครับ อ่า ก่อนที่ผมจะไปพูดเรื่องความรวยเนี่ยเกี่ยวกับดวงหรือเปล่านะครับ มานะครับ มา อ่ะ วันนี้เอาสองเล่มนี้เลยนะครับ ง่ายทั้งหมดฮะ คุณเลือกไปเลยนะครับ จะเอาเงินมาง่ายๆหรือดังได้ง่ายๆนะครับ สำหรับเงินมาง่ายๆเนี่ยเล่มนี้นะครับ มีคนรับไปแล้ว สี่หมื่นสามพันสองร้อย กว่าเล่ม นะครับ อันนี้เกี่ยวกับขายของออนไลน์นะครับ ตอบโจทย์ทุกปัญหาของการขายของออนไลน์ ตั้งแต่การเริ่มต้นการหาของ การทำยังไงให้ขายดีนะครับ อ่ะ ส่วนเนี้ยดังได้ง่าย อันนี้ใหม่ล่าสุดนะครับ เอ่อ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเนี้ยให้คุณสังเกตนะครับ คุณจะทำอะไรอะนะ ถ้าเกิดว่าคุณดังอะถึงแม้บางทีคุณไม่ออกหน้าตัวเองนะ คุณเราไปดูในแพลตฟอร์มต่างๆใน YouTube ก็มีคนที่ไปออกหน้านะ แค่ทำเสียงพูดก็มีนะครับ หรือบางคนแค่เขียนบทความทาง Facebook อย่างเงี้ยนะ ก็ ก็ดังไม่ออกหน้านะครับ ไม่พูดก็มีนะครับ เสร็จปุ๊บ สปอนเซอร์เข้าหรือขายของของตัวเอง คือดังแล้วรวยขึ้นเอาไว้ง่ายหนังสือเล่มนี้ผมก็บอกทั้งหมดทุกที่นะ Facebook Instagram Twitter TikTok อะไรเนี่ยทุกอันเลยนะครับ ก็หนังสือทั้งสองเล่มเนี่ยนะครับ ก็ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับ เล่มละนะร้อยกว่าบาท อันนี้ร้อยต้นๆ อันนั้นร้อยปลายๆนี่นะครับ แต่ว่าทั้งสองเล่มนี่มีโบนัสพิเศษแถมที่มันเป็นคอร์สออนไลน์ย่อมๆของผมด้วยนะครับ ยังไงก็รีบแอดไลน์แอดวรัทภพนะฮะ มีแอดนำหน้าด้วยนะเออหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเคเข้าเรื่องเลย เกี่ยวกับดวงหรือไม่ เดี๋ยวผมเอ่อบอกแชร์ประสบการณ์เรื่องผมก่อนนะครับเอ่อของผมเนี่ยผมก็ทำงาน มานานแล้วแหละ ก็ตั้งแต่จบนะครับ เรียนจบนะครับ ก็ช่วยทางบ้าน เริ่มแรกเลยผมไม่เชื่อเรื่องดวงนะครับ เพราะว่าปกติ คนรุ่นใหม่ไฟแรงอะนะ เออมันมันก็เชื่อไฟตัวเองถูกไหม <laughs> เชื่อไฟตัวเองนะครับว่าเออตัวเองทำดีมันก็ย่อมได้ดี แต่ปัญหาก็คือขยันแล้วดีแล้วศึกษาแล้วฮะมันก็ไม่สำเร็จอะใช้เวลาเป็นนานอะนะเป็นสิบ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนู่นมั้งนะครับ มันก็แบบว่าเดินเดินไปก็สะดุดล้มอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็คิดว่าเอ๊ะ กลายเป็นว่าเริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง ตอนแรกไฟมันเต็มไง แต่พอมันผ่านไป สิบยี่สิบ ปีไฟมันแผ่วแล้วใช่ไหม เออผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้ บางคนไม่ต้องอ่ะ บางคนปีสองปีก็แผ่วแล้วนะฮะ แต่ผมลากยาวมา สิบยี่สิบ ปี แล้วก็กลายเป็นว่าคิดว่า เอ๊ะ สงสัยนะ มันจะต้องมีอะไรที่มองไม่เห็น นะฮะมีอะไรที่มองไม่เห็นมีส่วนเกี่ยวข้อง กลายเป็นว่าจากเขาเรียกว่าอะไรสุดโต่งอะจากคนที่ไม่เชื่อเลยกลายเป็นเชื่อสุดๆนะครับหมอดูก็ดูนะไปไปเรียนหมอก็เรียนนะผมไปเรียนการเรียนดูดวงจีนการดูฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้นะผมเคยทำคอนเทนต์นะทาง TikTok นี่จะเห็นเยอะนะครับก่อนหน้านั้นผมทำเรื่องการดูโหงวเฮ้งนะการดูดวงพวกดูฮวงจุ้ยแบบเบื้องต้นนะนะผมทำไว้ นะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าหลังมาหลังๆมาเนี่ยนะครับผมอยากบอกงี้ดีกว่าฮะ คือเวลาที่เรา ดูดวงหรือเชื่อดวงเนี่ยนะฮะ นะฮะ การที่เราไปเชื่อดวงนะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอยู่อยู่บางอย่างนะหนึ่งก็คือ ไม่มั่นใจฮะ เพราะอะไรครับ เวลาดูดวงทุกครั้ง ทุกๆครั้งเนี่ยมันจะมีหลักๆจะมีสองอย่าง ดี กับไม่ดี ถูกไหมล่ะมีแค่ดีกับไม่ดีดีเราก็ชื่นใจ ไม่ดีเราก็เหี่ยวห่อเหี่ยว นะแล้วเวลาพลังใจของเรามันห่อเหี่ยวเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยบางทีข้าวกินไม่ลงเลยนอนก็นอนไม่หลับ ถูกไหมฮะเออแล้วแล้วมันจะมีแรงไปหาเงินให้รวยได้ยังไงอ่ะ อ่านี่คือข้อแรกนะมันไม่มั่นใจ นะครับสองก็คือเลยฮะเสียเวลาครับ เพราะการไปดูดวงเนี่ยดูเสร็จปุ๊บนะเราก็ต้องมานั่งคิดตั้งนานอ๋อตายแล้ว โอ้ช่วงนี้ทำอันนั้นไม่ได้ช่วงนี้ช่วงนั้นทำอันนี้ไม่ได้ฉันจะต้องทำอะไรเนี่ยตอนแรกกะจะทำร้านโอ้ยฉันกะจะเปิดหมูกระทะโอ้ยฉันกะจะเป็นไรเดอร์นะครับไปขี่ ส่ง Delivery หรือจะเปิดร้านอาหาร Delivery เองหรือจะมาเลือกทำออนไลน์หรือจะขายของออนไลน์เหมือนที่อาจารย์วรัทภพบอกหรืออยากจะทำคอนเทนต์เหมือนที่อาจารย์วรัทภพบอก เอ๊ะแต่ไปดูดวงมาเขาบอกว่าปีนี้ยังไม่ดีจะทำยังไง เสียเวลาไหม <laughs> อุตส่าห์กำลังจะทำอยู่แล้วอ่ะนะเออแล้วก็ไม่มั่นใจไงก็เลยไปดูก็เลยกลายเป็นว่าต้องเลื่อนเวลาไปอีกปีนึงอ่ะเออนั่น เห็นไหมฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะ คุณรู้ไหมครับอันนี้เดี๋ยวผมพักเรื่องดวงไปก่อนผมจะพูดเรื่องความรวยนะ ความรวยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง ความรวยมีปัจจัยอะไรบ้างฮะหนึ่งก็คือคุณต้อง เรียนรู้นะ คุณไม่รู้อะไรสักอย่างคุณจะรวยได้ไหมอ่ะ มันก็ไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้จริงๆนะครับนอกจากซื้อหวยนะซื้อหวยบางทีก็คือเออนะเออแต่ว่าเราไม่พูดเรื่องหวยนะอ่ะรวยก็คือคุณต้องเรียนรู้นะตาม step ของมันเสร็จปุ๊บคุณต้องทำไงฮะก็รวยอยากรวยก็ต้องไปทำถูกไหม ไอตอนทำเนี่ยแหละมันก็จะมีแบบว่าเอ่อทำแล้วสำเร็จ กับทำแล้วล้มเหลวถูกไหม มันไม่มีใครสำเร็จไปตลอดอ่ะคุณไม่ต้องบอกว่าแค่หาเงินเลยปั่นจักรยานล้มบ้างไหมขี่มอเตอร์ไซค์ล้มบ้างไหมนะขับรถยนต์มีเฉียวมีชนบ้างไหม นะฮะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะแบบทำและสำเร็จตลอดเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะฉะนั้นการทำมันก็มีทั้งสำเร็จและล้มเหลว เสร็จปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะสำเร็จและล้มเหลว นะครับแล้วก็คือไปทำการปรับปรุง นะครับ ปรับปรุงแก้ไขนั่นแหละ นะฮะเช่นสมมติว่าอะไรเรียนรู้มาแล้วนะครับเออเช่นสมมติว่าเอ้ยเอาหนังสือดังได้ง่ายไปนะครับทั้งทั้งสองเล่มนี้แค่ร้อยร้อยกว่าบาทนะถูกมากนะฮะเออเอาหนังสือดังง่ายๆไปเพื่อที่อยากจะดังนะอาจารย์บอกดังแล้วรวยนะครับ จริงนะเสร็จปุ๊บเรียนรู้แล้วโอ้ยก็ลองทำดู ทำเสร็จปุ๊บอ้าวตายละไม่มีเห็นมีใครติดตามเลยไม่เห็นมีใครดูไม่เห็นเหมือนที่อาจารย์วรัทภพบอกเลยนะครับทำไงผมก็บอกเคล็ดลับไว้ในหนังสือหลายอย่างนะคุณก็ปรับตามตามที่ผมบอกในหนังสือก็ได้และในหนังสือนี้ผมมีกลุ่มนะมีสแกนเข้าไลน์กลุ่มด้วยในในกลุ่มก็มีสมาชิกเยอะแยะมากมายเลยนะครับบางทีก็มีแอดมินผมช่วยตอบนะครับแล้วก็มีสมาชิกช่วยกันตอบด้วยอบอุ่นมากนะลองเข้าไปดูนะลองเข้าไปดูนะครับเอ้ยวันนี้ฉันทำไม่สำเร็จเพราะอะไรนะมันก็จะมีคนช่วยตอบหรือในหนังสือก็มีคำตอบอยู่แล้วนะครับคุณก็ไปปรับ แล้วปรับเสร็จปุ๊บคุณก็สำเร็จ แล้วพอสำเร็จเสร็จปุ๊บเอ้าทำอะไรทำไปช่วงหนึ่งเอ๊ะ ทำไมอยู่ดียอดวิวตกนะครับหรือทำไมคนไม่ดูฉันต้องปรับคอนเทนต์หรือเปล่าหรือฉันต้องขยายคอนเทนต์หรือเปล่าอ้าวล้มเหลวมาอ้าวโอเคปรับปุ๊บสำเร็จอีกเห็นไหมเนี่ยมันเลยต้องปรับปรุงไงนี่ไง ทำสำเร็จพอคุณล้มเหลวปุ๊บคุณก็ต้องปรับปรุง นะครับปรับปรุงแล้วก็ยังไงคุณทำคอนเทนต์ได้ดีแล้วสมมติว่าผมเรื่องคอนเทนต์นะทำคอนเทนต์ได้ดีแล้วเอ๊ะอยากจะขยายให้คนอยากดูมากเรื่อยๆนะอย่างผมเนี่ยนะผมอยากบอกนะเหมือนผมทำคอนเทนต์บน YouTube เนี่ยไม่ได้บอกว่าทำแค่อย่างเดียวแล้วคนจะตามมากขึ้นนะ ผมก็ต้องคิดว่าผมจะทำคอนเทนต์ยังไงให้ ขยายคนติดตามได้ อ่ามันต้องมีขยายนะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น พอคุณทำชุดแรกเสร็จเนี่ยนะหนึ่งสองสามเนี่ย เรียนรู้ทำและปรับปรุงอ่ะคุณจะได้สูตรของมัน นะมันเหมือนทำอาหารอ่ะโอเคฉันทำข้าวผัดเยอรมันเนี่ยเอาอร่อยแล้วล่ะนะครับเสร็จปุ๊บอ่ะคุณจะเปิดร้านอาหารคุณทำแต่ข้าวผัดเยอรมันอย่างเดียวคงไม่ได้ถูกไหมอาจจะต้องมีข้าวผัดเกาหลีเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องทำไงเรียนรู้ผัดเกาหลีเพิ่มอีกแล้วทำทำแล้วไม่อร่อยก็ต้องปรับปรุง พอปรับปรุงไปปรับปรุงมาได้สูตรที่ถูกต้องก็ได้สองเมนูแล้วไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณจะรวยคุณก็โอโอเคจะทำอย่างนี้เสร็จคุณก็มาเรียนรู้สิ่งใหม่ทำสำเร็จและล้มเหลวแล้วก็ปรับปรุงวน วนไปวนมาอย่างนี้แล้วก็รวย และสรุปมันเกี่ยวกับดวงไหม ผมอยากบอกเลยว่า ผมไม่ได้บอกว่าไม่ลบหลู่ก็แล้วกันผมไม่ลบหลู่นะ สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้บอกว่าไม่มีถูกไหม ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่นะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่าการที่คุณไม่มั่นใจ นะครับมันทำให้คุณไม่ได้ทำสักที หรือบางทีมันทำให้คุณเสียเวลาก็ไม่ได้ทำสักที แล้วความรวยเนี่ยมันต้องใช้เวลาเห็นไหมคุณต้องใช้เวลาเรียนรู้นะคุณต้องใช้เวลาทำนะจะสำเร็จหรือจะล้มเหลวถูกไหม เสร็จปุ๊บคุณต้องใช้เวลาปรับปรุงนะเสร็จปุ๊บแล้วไงคุณต้องมาเรียนรู้วิธีวิธีใหม่ๆอีกวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันใช้เวลาหมดนะฮะการที่คุณจะรวยขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แค่ปีเดียวสองปีมันใช้เวลานะครับนอกจากว่าโอเคออนไลน์บางคนเนี่ยปีเดียวฟุกขึ้นมาเลยก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ปรับปรุงในปีที่สองปีที่สามเขาก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องวนลูปอยู่ดี วนลูปอยู่ดีฮะ เพราะนั้นก็คือทำไปเถอะนะครับสำเร็จหรือล้มเหลวเนี่ยอ่ะผมจะเอาเรื่องดวงมาประกอบก็ได้นะฮะอ่าบางทีดวงดีก็อาจสำเร็จเลยบางทีดวงไม่ดีเริ่มแรกทำก็ล้มเหลวแต่คุณปรับไปปรับมาเรื่อยๆมันก็จะไปเรื่อยๆยังดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะรอดวงดีผ่านไปอีกปีนึงค่อยมาเริ่มตรงนี้ ช้าไปแล้วฮะ อ่าสรุปก็คือรวยนี่เกี่ยวกับดวงไหมอ่าผมอยากบอกว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาดูดวงอย่างนี้ดีกว่า อ่าแต่ผมไม่ลบหลู่นะมันก็อาจจะเกี่ยวก็ได้นะแต่สุดท้ายก็คือไม่ว่าคุณจะดวงดีหรือดวงไม่ดีคุณจะดูดวงหรือดูไม่ดูดวงคุณก็รวยได้ถ้าทำแบบที่ผมบอกนี้ก็แล้วกันนะครับลองไปทบทวนดูนะกรอไปกรอมาได้นะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขา กำลังสงสัยว่าความรวยนี่มันเกี่ยวกับดวงหรือไม่ นะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกดติดตามผมนะครับหรือว่ากด subscribe เนี่ยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เตือนทุกๆคลิปที่ผมออกมาเลยระบบ YouTube จะได้เตือนคุณมาดูตลอดนะครับคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีทุกคนครับ